หนึ่งเทคนิคเพิ่มพลังชีวิตนะคะ หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าพลังงานเท่ากับพลังเงิน และเราเนี่ยอยากจะมีพลังชีวิตที่ยอดเยี่ยมเพื่อดึงดูดเงินทอง ดึงดูดความสำเร็จเข้ามาเนี่ย เราต้องทำยังไงนะคะ วันนี้มีเทคนิคที่ง่ายมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการ connect กับธรรมชาติค่ะ ลองไปในสถานที่ที่มีธรรมชาตินะทุกคน เช่นสวนสาธารณะ น้ำตก ภูเขานะคะ แม่น้ำ อะไรก็ได้นะ แล้วแต่ที่เราชอบเลย ไปสัมผัสกับลมเย็นๆ ไปรับอากาศบริสุทธิ์ ลองถอดรองเท้าเดินกับผืนทรายดูซิ ลองถอดรองเท้าเดินกับผืนหญ้าดูซิ ให้ตัวของเราได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติค่ะ ตัวเราเนี่ยจะมีพลังชีวิตที่สูงขึ้น เมื่อเราได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติ ทุกคนนึกภาพตามนะคะ โลกใบนี้มันคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เหลือเฟือ อุดมสมบูรณ์ ถ้าตัวเรานะคะสามารถเชื่อมต่อกับความอุดมสมบูรณ์ สามารถเชื่อมต่อกับธรรมชาติ เราจะมีพลังชีวิตที่สูงขึ้นค่ะ และคนที่มีพลังงานชีวิตที่ยอดเยี่ยม ก็จะดึงดูดพลังเงิน ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ไปเชื่อมต่อกับธรรมชาตินะคะ เราทุกคนจะมีชีวิตและมีพลังชีวิตอันยอดเยี่ยมค่ะ